จากกรณีสถานการณ์การสู้รบแนวชายแดนไทยกัมพูชายังคงตึงเครียด และแม้ว่าจะมีคำสั่งหยุดยิง แต่ในทางปฏิบัติไม่สามารถไว้วางใจได้ หลายพื้นที่สำคัญฝั่งไทยสามารถยึดได้ แต่มีบางพื้นที่ที่กัมพูชารุกล้ำ ต้องยึดคืนมาให้ได้ โดยเฉพาะปราสาทตาควาย ซึ่งเป็นของประเทศไทย พลโทบุญสินพัดกลางแม่ทัพภาคที่2ระบุว่าสำหรับปราสาทตาควายมีฐานทหารกัมพูชาอยู่ใกล้มาก และวางกำลังหน้าแนว ซึ่งเป็นปราสาทเดียวที่ทหารไทยตรึงกำลังอยู่ และยังเข้าไม่ได้ ที่ผ่านมาทหารได้ทดลองปฏิบัติไป 4 ครั้ง ยังเข้าไม่ได้ ยอมรับว่าทหารกัมพูชาวางกำลังเข้มแข็ง ประกอบกับมีการวางทุ่นระเบิดโดยรอบอย่างหนาแน่น โดยในปฏิบัติการ 4 วันที่ผ่านมาใน 11 ที่หมายตอนนี้ทหารไทยอยู่ห่างจากปราสาทตาควายประมาณ 30 เมตร ฐานทหารกัมพูชาอยู่ติดกับปราสาทตาควายซึ่งได้เปรียบ แต่ตนยืนยันว่าปราสาทตาควายเป็นของเรา เราต้องเอากลับคืนมาให้ได้ ส่วนสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากรณีความสูญเสียทหารกัมพูชาจากเหตุปะทะทหารไทยระหว่างวันที่ 24-28 กรกฎาคม ว่าความสูญเสียของทหารฝ่ายกัมพูชาน่าจะราวๆ 3,000 คนเพราะใช้กำลังจำนวนมากในปฏิบัติการ ซึ่งตนก็รู้สึกเห็นใจ แต่ไม่รู้จะทำอย่างไร เพราะทหารกัมพูชาก็ทำตามคำสั่งผู้นำของเขา พลโทบุญศิลป์กล่าวว่าในส่วนปราสาทตาเมือนธมและปราสาทตาควาย อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ในช่วงการปะทะฝ่ายทหารกัมพูชาพยายามเข้าไปยึดโดยใช้กำลังถึงหลักพัน แต่ทหารไทยรักษาปราสาทตาเมือนธมไว้ได้ ขณะนี้เราได้ปิดปราสาทตาเมือนธมและอยู่ระหว่างกำลังพิจารณาว่าจะปิดตายหรือปิดบางช่วงไม่ให้ขึ้น ซึ่งต้องรอพิจารณาเรื่องนี้อีกครั้ง ต่อมาทางด้านของวัฒนานานุ่วมผู้สื่อข่าวอาวุโสสายทหาร โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวระบุตอนหนึ่งว่าพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่2กล่าวถึงการบินโดรนว่ามีการขึ้นบินเยอะจริงทั้งบริเวณที่ตั้งฝ่ายเรา สนามบิน คลังอาวุธ คลังระเบิด บ้านพักทหาร โรงพยาบาล ผมได้ประสาน 20 จังหวัด หาแอนตี้โดรน หาตัวคนบินโดรน ถ้าได้ตัวแล้วขอให้ตำรวจสอบสวนไปให้สุด อย่าเพิ่งสรุปว่ามีอาการทางจิต ขณะที่กระทรวงกลาโหมกัมพูชาได้ออกแถลงการณ์ในนามของโฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชา มีเนื้อหาตำหนิพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่2ของไทย โดยอ้างถึงคำกล่าวเกี่ยวกับปราสาทตาควายและปราสาทตาเมือนธม โดยแถลงการระบุว่าวันที่ 10 สิงหาคม พลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่2ได้ประกาศแผนการเกษียณอายุราชการ ซึ่งเหลือเวลาอีกเพียง 51 วัน โดยมีรายละเอียดดังนี้ ประการแรก ประกาศจะยึดปราสาทตาควาย ซึ่งอยู่ภายใต้การควบคุมโดยชอบธรรมของกัมพูชา และประการที่2 ประกาศปิดปราสาทตาเมือนธม ซึ่งอยู่ในเขตอำนาจอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของกัมพูชา คำแถลงนี้ถือเป็นหลักฐานที่ไม่อาจปฏิเสธได้ของความพยายามยั่วยุและวางแผนล่วงหน้า เพื่อรุกรานอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของกัมพูชา การกระทำของผู้บัญชาการกองทัพภาค 2 บุญสินพาดกลาง ดังกล่าวข้างต้น ถือเป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงที่บรรลุในการประชุมวิสามัญเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม 68 และเจตนารมณ์ของการประชุมวิสามัญของคณะกรรมการชายแดนทั่วไป GBC ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ 7 สิงหาคม 68 ประเทศมาเลเซีย ในการประชุมวิสามัญของคณะกรรมการชายแดนทั่วไป GBC ครั้งล่าสุด กัมพูชาและไทยได้ตกลงกันในประเด็นที่ 2 เป็นหลัก ซึ่งระบุว่าทั้งสองฝ่ายจะต้องไม่เคลื่อนย้ายกำลังพล รวมถึงการงดเว้นการลาดตระเวนเกินกว่าตำแหน่งปัจจุบัน กัมพูชาเน้นย้ำจุดยืนที่มั่นคงในการแก้ไขปัญหาโดยสันติและยึดมั่นในหลักการสันติภาพ และปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงอย่างเคร่งครัด กัมพูชาหวังว่าไทยจะยึดมั่นในหลักการเหล่านี้ด้วยความจริงใจ เพื่อแก้ไขข้อพิพาทชายแดน เพื่อฟื้นฟูสันติภาพให้แก่ประชาชนของทั้งสองประเทศ นอกจากนี้กระทรวงกลาโหมยังได้ยื่นคำร้องต่อประชาคมระหว่างประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศพันธมิตร ที่ได้ทำงานอย่างขยันขันแข็งจนนำไปสู่การบรรลุข้อตกลงหยุดยิงที่ได้มาอย่างยากลำบากนี้ และขอเรียกร้องให้ประเทศไทยเคารพข้อตกลงหยุดยิงนี้ ไม่เพียงแต่ด้วยวาจาเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการดำเนินการที่เป็นรูปธรรม รวมถึงการหยุดยั้งการละเมิดและการยั่วยุทั้งหมด และให้รื้อถอนลวดหนามที่แอบซ่อนอยู่ในดินแดนกัมพูชาโดยทันที โฆษกยืนยันว่าสถานการณ์โดยรวมบริเวณชายแดนยังคงสงบ และทั้งสองฝ่ายควรรักษาเสถียรภาพนี้ต่อไป เพื่อร่วมกันแก้ไขสถานการณ์นี้หลีกเลี่ยงการกระทำใดๆที่อาจขัดขวางสันติภาพ เสถียรภาพ และความสัมพันธ์อันดีระหว่างสองประเทศ ซึ่งไม่เพียงแต่เป็นความปรารถนาร่วมกันของประชาชนทั้งสองประเทศเท่านั้น แต่ยังเป็นความปรารถนาของประชาคมโลกด้วย ดังที่ได้พิสูจน์ให้เห็นอย่างชัดเจน ผ่านข้อความแสดงความยินดีและการสนับสนุนข้อตกลงหยุดยิงนี้ รวมถึงผลลัพธ์เชิงบวกจากการประชุมสุดยอดร่วมรัฐบาลกัมพูชาไทยหรือ GBC สมัยวิสามัญ